สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ่อ Abdul News นะครับ แล้วก็วันนี้จะมาอยู่ในการ explain with abdul เป็นรายการที่ครับเราจะมาเล่าข้อมูลข่าวต่างๆทั้งในและต่างประเทศที่สำคัญนะครับให้ฟังไม่ว่าจะเป็นข่าวด้านการเมืองเศรษฐกิจประเด็นสังคมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับเป็นข่าวแรกของช่องเรา เราจะมาเริ่มด้วยข่าว Brexit นะครับด้วยเอ่อความเข้าใจขั้นตอนแรก คุณต้องเข้าใจก่อนว่า Brexit คืออะไร Brexit นะครับมาจากคำว่า Britain กับ Exit Britain นะครับคือหมายถึงคำว่า United เอ่อ Britain ที่นี่ไม่หมายถึงอังกฤษนะครับมันหมายถึงคำว่า United Kingdom หรือ ยู เค เลย ซึ่ง ยู เค นะครับก็จะหรือ United Kingdom ก็จะประกอบด้วย อังอังกฤษที่รู้จักกันเวลส์สกอตแลนด์และก็ไอร์แลนด์เหนือนะครับอ๋อได้ทำได้ทำการต้องการ ซึ่งในเนี้ยจะมีสกอตแลนด์ที่เขายังไม่อยากออกจากสหภาพยุโรปก็ต้องเป็นประเด็นที่เขาไปว่ากันต่อไป แต่ว่าอังกฤษนะครับมี majority หรือว่ามีเสียงมากกว่านะครับเพราะประชากรเยอะกว่า ก็ทำการอยากแยกออกจากสหภาพยุโรป ซึ่งสหภาพยุโรปคืออะไรสหภาพยุโรปนะครับหรือว่าถ้าทุกคนคุณคุณก็คือ European Union หรือ อี ยู คือคือเขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นองค์กรองค์กรนะครับนึกภาพนะครับเอาง่ายๆก็คืออาเซียน แต่เป็นเวอร์ชันยุโรปซึ่งมีความพร้อมมากกว่ามีผลประโยชน์มากกว่า ซึ่งคุณอยู่ใน อี ยู เนี่ยคุณจะสามารถเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเสรี คุณจะสามารถแบบว่ามีเงินช่วยเหลือจากธนาคารกลาง อี ยู คุณจะสามารถแบบว่าค้าขายสินค้าได้โดยไม่ต้องเสียภาษีหรือได้รับการลดหย่อนภาษี ซึ่งทำไม เอ่อซึ่งก่อนจะถึงว่าอังกฤษ ซึ่งรายละเอียดของสหภาพยุโรปนะครับเออเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้อีกคลิปนึง แต่ว่าที่สามารถบอกได้ตอนนี้ก็คือสหภาพยุโรปนะครับก่อตั้งขึ้นด้วย หก ประเทศครับซึ่งการค้าขายถ่านหินครับแต่ต่อมาครับมันก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งคนที่จะเข้าหลัก ซึ่งคนที่จะเข้านาใน อี ยู เนี่ยต้องมี สาม หลักด้วยกันขอถ้าผิดขอโทษนะมันเป็นคลิปแรก คือ หนึ่ง Free Trade Free Trade Market คือเป็นตลาดการค้าเสรี เพราะในสมัยนั้นนะมันมีคือยุโรปมันมี Iron Curtain และยุโรปตะวันออกเนี่ยเป็นของอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตมันเป็นคอมมิวนิสต์มันไม่มี Free Trade Market ข้อสองเคารพหลักสิทธิมนุษยชน แล้วก็ข้อสาม เหนื่อยขอโทษ แล้วก็ข้อสามนะครับเออคือหลักนิติรัฐนะครับ คือแบบต้องมีการ rule by law rule of law ต้องมีการปกครองที่นิติรัฐยุติธรรมที่เป็นธรรมประมาณนี้ มีการใช้กฎหมายที่แบบเท่าเทียม โอเค ซึ่งทำสาเหตุทำให้อังกฤษนะครับอยากแยกตัวออกจากสหภาพยุโรปนะครับ มีผมแยกทั้งหมดสามข้อด้วยกัน นี่ยังอยู่ในข้อหนึ่งอยู่นะ ก็คืออันแรกนะครับ อังกฤษนะครับต้องการ ต้องการจะลดจำนวนผู้อพยพที่เข้ามาในประเทศของตัวเองเรื่อยๆนะครับ คือตั้งแต่เนี่ยเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นตั้งแต่Arab Spring นะครับ คือเหตุการณ์ตั้งแต่กลุ่มประเทศนะครับ ในตะวันออกกลางครับ ไม่ว่าจะเป็นโซมาเลีย เยเมน แล้วก็ หรือว่าจะเป็นอิหร่าน หรือไม่จะที่หนักสุดคือซีเรียนะครับ ได้เกิดสงครามกลางเมือง เกิดความขัดแย้งขึ้นในประเทศ และได้ทำการนะครับ เกิดกระแสผู้อพยพนะครับ พยายามทะลักเข้าไปในยุโรปนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับ ยุโรปก็เป็นการถกเถียงกันบ้างว่า เฮ้ย เราควรจะรับผู้อพยพตรงนี้ไหม แต่ว่า Chancellor ของเยอรมนีนะครับ คือนาแองเกลามาร์เคิลไม่รู้ว่าตอนคลิปนี้ลงจะยังเป็น Chancellor อยู่ไหมนะ เพราะว่าเขากำลังจะเลือกตั้งในปีนี้แล้ว แต่ก็นั่นแหละคนนะครับ คือนางแองเกลาเมอร์เคิลคนนี้ ซึ่งเขานางนะครับก็ได้แบบว่า เฮ้ยเราอ่ะเป็นแบบ อี ยู เราแบบเป็นองค์กรที่สุดยอดไปเลยเราต้องแบบว่าเคารพสิทธิมนุษยชนรับเข้ามารับเข้ามารับเข้ามารับรับเยอะมากแล้วก็ใจปะใจป้ำมากคือเป็นประเทศที่รับเอ่อคนซีเรียเข้าไปเยอะที่สุดด้วยซึ่งผู้อพยพนะครับมันเป็นดาบสองคมมากคือมุมหนึ่งอ่ะมันก็เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนใช่ไหมแบบเขาหนีร้อนมาเพิ่งเย็นแต่มุมหนึ่งนะครับคือเมื่อคุณรับผู้อพยพเข้ามาเขามาเริ่มต้นชีวิตใหม่อ่ะเขาคุณต้องแบบว่าให้การศึกษาให้เงินสนับสนุนให้การให้การเลี้ยงดูไหนจะต้องแบบว่าไม่นับปัญหาอาชญากรรมและปัญหาการแย่งงานทำนะครับซึ่งตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจตั้งแต่จากค่าเงินยูโรตกเนื่องจากกรีซเป็นหนี้มากจากเหตุการณ์โอลิมปิกนะครับเศรษฐกิจของ อี ยู มันก็ไม่โตและมันก็ตกลงมาเยอะมากเลยนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นถกเถียงให้กับนางแองเจล่ามากว่าเฮ้ย สู่การที่เราเข้ามาเนี่ยมันดีหรือเปล่าแปลว่าคือถ้าไปเราแบบมุมมองเอ่อ perspective ของคนเยอรมนีแบบว่าเฮ้ยฉันน่ะเป็นคนเยอรมนีฉันเสียภาษีคุณตั้งเยอะนะทำไมคุณแบบว่ายังดูแลฉันไม่ดีแต่คุณอ่ะนำเงินไปดูแลผู้อพยพพูดเร็วไปขอโทษด้วย โอเคซึ่งก็คือนี่คือปัญหาผู้อพยพซึ่งก็คือผู้ให้เข้าใจภาพต่างซึ่งก็มีผู้อพยพเข้าไปในอังกฤษมากกันแล้วมันก็เกิดปัญหาอาชญากรรมปัญหาการก่อการร้ายต่างๆตามมาข้อสองนะครับก็คือปัญหาเรื่องของ เอ่อเงินสนับสนุนครับขอดูตามนิดนึง ปัญหาเรื่องคือตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในกรีซเนี่ยทุกๆชาตินะครับต้องทุกๆชาติใน อี ยู ที่พอจะมีรายได้นะครับต้องคอยสนับสนุนเงินให้กับ อี ยู ในองค์กรต่างๆเพื่อเขาสามารถหมุนเงินให้ธนาคารกลางสามารถปล่อยเงินกู้ให้ประเทศต่างๆได้ พอแต่ได้ว่าอังกฤษนะครับเขาใช้ค่าเงินปอนด์แต่ว่าไอ้ค่าเงินที่มีปัญหาเนี่ยคือค่าเงินของ อี ยู ซึ่งมันเกิดจากการที่กรีซนะครับกู้มากแล้วพอไม่สามารถกู้ได้ค่าเงินและความน่าเชื่อถือมันเลยตกทางยุโรปหนี้ที่มีแล้วมันก็เลยเพิ่มขึ้นหรือว่าความน่าเชื่อถือของค่าเงินมันก็น้อยลงเงินก็มีมูลค่าน้อยลงนะครับซึ่งอังกฤษนะครับมีเป็นประเทศที่เศรษฐกิจ จี ดี พี โตอันดับสองใน อี ยู นะครับแต่ว่าเสียค่าเขาเรียกว่านะค่าสู่ อี ยู นะอันดับแปดนะครับผม ก็เลยจะมีมีกระแสถกเถียงว่าเฮ้ยเสียเอ่อรวยอันดับสองอ่ะนายได้นายนายเสียแค่อันดับแปดแต่ไปพูดเยอะอีก <laughs> นะครับซึ่งข้อที่สามครับก็คือแบบว่าปัญหาด้านอธิปไตยของอังกฤษนะครับคือคุณต้องยอมรับนะครับว่าถ้าคุณอยากเข้าร่วม อี ยู แล้วคุณได้รับสิทธิพิเศษจากตรงนี้คุณจะต้องยอมเสียอำนาจอธิปไตยด้านการออกกฎหมายถ้าถ้าสภากลางของสหภาพยุโรปหรือว่าเอ่ออะไรตัวแทนสหภาพยุโรปออกออกกำหนดการใดมาที่เป็นมติของเสียงส่วนใหญ่แล้วคุณจะไม่สามารถขัดได้เช่นสมมติอังกฤษนี่สมมตินะอยากจะค้าขายกับโซมาเลียแต่โซมาเลียเนี่ยเป็น failed state เอ่อ สหภาพยุโรปแบนคุณก็ไม่สามารถค้าขายกับโซมาเลียได้นี่คือประมาณนี้คือพยายามจะพูดเข้าใจถึงแบบว่าสิ่งที่แบบว่าอังกฤษเสียไปซึ่งทำให้อังกฤษเนี่ยเขาก็รู้สึกเหมือนเขาสูญเสียอำนาจอธิปไตยแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นทฤษฎีของโคคินนะอันนี้ผมเคยอ่านมานี่เฉยๆซึ่งมันก็ไม่มี ไม่มีเขาเรียกว่านะหลักทฤษฎีสนับสนุนที่แน่นอนก็คือ อังกฤษนะครับเป็นชาติคือปัจจัยการขนส่งถ่านหินเครื่องจิตเนี่ยอังกฤษเนี่ยเขามีถ่านหินครับแต่เขาใช้หมดแล้วแล้วว่าปัจจัยการขนส่งสินค้าต่างๆอ่ะถ้าไม่นับการประมงนะซึ่งถือว่าอังกฤษได้ผลประโยชน์มากอังกฤษอ่ะเป็นประเทศที่อยู่เป็นเกาะตรงนี้ใช่ไหมแล้วยุโรปส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้ คือลูก ซึ่งต่อซึ่งต่อมานะครับเออเขาเรียกว่า ก็เรียกว่าการคืออังกฤษเขาก็ไม่ได้ผลประโยชน์ที่ควรเพราะว่าเวลาการขนส่งมาอยู่ที่นี้การขนส่งทางรถอ่ะอังกฤษอ่ะถึงเขาจะมีเศรษฐกิจพิเศษอ่ะเขาก็แบบว่าอยู่ทะเลมันก็ยากต่อการติดต่อค้าขาย